พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดปัตตานีครับ โดยรองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีครับได้เป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการอำนวยการศูนย์พักพิงร่วมใจอุ่นไอรักครับ เสนอโครงการต่อศูนย์สร้างพักพิงชั่วคราวนะครับสำหรับผู้ที่ประสบภัยในพื้นที่จังหวัดชายทะเลครับ นายสนั่นสนธิเมืองรองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีครับได้เป็นประธานประชุมคณะกรรมการอำนวยการศูนย์พักพิงร่วมใจอุ่นไอรักจังหวัดปัตตานีครับโดยทางด้านของกรมปกครองนะครับและบรรเทาสาธารณขอไปครับกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยได้เสนอโครงการก่อสร้างศูนย์พักพิงชั่วคราวสำหรับผู้ที่ประสบภัยในจังหวัดนะครับซึ่งก็เป็นพื้นที่ที่ติดทะเลจำนวน 7 จังหวัดครับก็คือ 12 แห่งได้แก่จังหวัดนครศรีธรรมราชครับจังหวัดชุมพรและสุราษฎร์ธานีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์สงขลาปัตตานีนราธิวาสครับซึ่งก็เป็นโครงการเฉลิมพระเกียรตินะครับของกระทรวงมหาดไทยเนื่องในโอกาสมหามงคลพระราชพิธีบรมราชาภิเษกครับ
โดยศูนย์อำนวยการใหญ่จิตอาสาพระราชทานตามแนวพระราชดำริได้นำความกราบบังคมทูลพระกรุณาทรงมีพระราชวินิจฉัยพระราชทานความช่วยเหลือโดยกระทรวงมหาดไทยค่ะได้รับเงินพระราชทานบริจาคและได้มอบให้กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแจ้งจังหวัดดำเนินการในการจัดหาพื้นที่ที่มีความพร้อมสำหรับการก่อสร้างศูนย์พักพิงชั่วคราวสำหรับผู้ประสบภัยจำนวน1แห่งนะคะและได้โอนเงินพระราชทานในการก่อสร้างแห่งละ20 ล้านบาทให้กับจังหวัดปัตตานีซึ่งจังหวัดได้มีการคัดเลือกพื้นที่สาธารณประโยชน์บ้านทุ่งนเรนหมู่ที่ 9 ตำบลบ่อทองอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีค่ะก็เป็นพื้นที่สำหรับการก่อสร้างนะคะโดยได้รับการสนับสนุนและให้ความอนุเคราะห์จากหลากหลายหน่วยงานทำให้การก่อสร้างดำเนินไปด้วยความเรียบร้อยและก่อสร้างเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
ซึ่งทางด้านของกระทรวงมหาดไทยนะครับคุณผู้ชมก็ได้มีการแจ้งแนวทางแล้วก็ส่งมอบแนวทางการดำเนินงานนะครับในการก่อสร้างศูนย์พักพิงร่วมใจอุ่นไอรักนะครับโดยให้ผู้ว่าราชการแต่ละจังหวัดนะครับในการพิจารณาส่งมอบศูนย์พักพิงร่วมใจอุ่นไอรักนะครับให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแล้วก็ให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้ดำเนินการรับนะครับในการกำหนดระเบียบในการใช้ศูนย์พักพิงดังกล่าวนะครับให้กับร่วมกับจังหวัดแล้วก็ให้จังหวัดมีการแต่งตั้งคณะกรรมการต่อไปครับ